ไม่กล้องกันสั่นเราพังไงอันนั้นน่ะ
ไม้กันสั่นพังด้วย
ไม้กันไม้พังด้วย
โดนน้ำฝนนั่นแหละวันนั้นนะ เละยับเลย ดูฉากแรกนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ อุ้ยถึงพื้นแล้วเหรอ ยังเหรอ
น้ำแรงไหม
น้ำแรง น้ำแรงมากเลยยังไม่ถึงพื้นนะ เชือกแหตัวนี้ที่ผมใช้8 ศอก 3 เซนนะครับ รุ่น 2025 แกนแดงแกนเลื่อนรุ่นใหม่ของฟิชจังนะครับผมดูครับฉากแรกเราได้เปล่าอุ้ยหนักเว้ย
ใช่
เพื่อนหนักครับ หนักอะไรอ่ะ หนักอะไร หนักอะไร แกนแดงขึ้นถึงแกนแดงแล้วหนักแล้วครับ
ถึงพื้นปะเมื่อกี้ถึงพื้นไหม
ถึงพื้นนะครับโอ้โหมาแล้วครับโอ้โห
แล้วก็ติดอยู่นะ
มาแล้วครับสาม
ฉากแรกมาแล้ว
ตัว สี่ตัวห้าตัว
อุ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่
หลายตัวเลยครับเพื่อนดูดิ แม่ เอ้เฮ้
ได้อยู่นะได้ผลงานนะ
โอ้ยเอาหมดเลยนะเพราะว่าถ้า ต่างจังหวัดเนี่ยเขาอยากกินปลากดกัน
อุ้ยสีเหลืองๆคือปลาอะไรอ่ะ
มีปลาจวดมีปลาจวดด้วยเพื่อน
เนี่ยมีปลาจวดด้วยค่ะ โอ้ติดนิ้วติดนิ้ว
หลายตัวนะ
โอ้ยไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
ดองนี้หลายดองหลายแต้มเลย
ไม่ได้เอาร่มมาเหรอ
แล้วมีไหนอ่ะ อยู่บ้าน
หลังรถเรามี
แม่เอาลงแล้ว
เราเขาเอาไว้อยู่ หนูไม่เอาดิ ร้อนก็
เอาลงมาปะ
ฉากแรกของเราก็มาแล้ว
มาแล้ว มาดูกันต่อครับผมมีตัวเป็นโดนนะครับแหฟิชจัง
ฉากสองไป
เต็มกราฟ
หวานเต็มข้อเลยนะ วิเชือกพันเปล่า
จ้า โอ้ตรงน้ำเลยครับ หมดเชือกเลย 15 เมตร ถึงแล้วดึงเลย
เขานอนพื้นเหรอ
ปลานอนพื้น มาลุ้นกันต่อ แกถ่ายฟังเราด้วยเดี๋ยวต่อเขาจะมองว่าเราเอาภาพนิ่งมาลง
จ้า
ลุ้นกัน สลับตรงนี้เห็นแกนแล้วเห็นแกนแล้ว
ดึง ดึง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 
เห็นแกนแล้วเห็นแกนแดงแล้ว โอ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยตัวบักใหญ่เลย
มีปลากระบอกตัวหนึ่งตัวใหญ่ด้วย
โอ้ยฉากสองเราก็หมานนะครับ
เอ้ยโอ้ยเต็มแหอีกแล้วเพื่อน
โอ้ย
โอ้โห มีปลากระบอกตัวหนึ่งตัวใหญ่ ข้างล่าง
ตัวใหญ่ โอ้ยฉากสองเราก็หมาน
เดี๋ยวฮะ ปรากฏ
อ้าวหล่นไปเลยตัวนึง
อ้าว นั้น
<laughs>
เขายังยังอยู่ดวงยังยิงดีอยู่
อุ้ยนี่ก็ไซส์ใหญ่อะ แต่เราเอาหมดเนาะ
เราเอาหมดเพราะว่าเดี๋ยวทำอะไรจะกินนะแม่ที่ต่างจังหวัดอ่ะ
ต่างจังหวัดเขาทำอะไรกินเนี่ย
เขาเอาไป บางคนเขาเอาไปแกง บางคนก็ตากแดดทำกิน
ทำเค็มเหรอ
ได้เหรอแม่กดด้วยนะ
ปรากฏเนี่ยนะทำเค็ม ไม่เคยเห็น
ปลาดำอ่ะชอบทำปลาเค็ม
อ๋อเหรอ
อ๋อถ้าบ้านเราก็จะแกงส้ม แกงส้มหน่อไม้ดอง
เขาจะทำปลาเค็ม
ที่ได้มาเช้านี้นะคะ ก็ได้ปลากระบอกตัวใหญ่1ตัว แล้วก็ปลาจวด น่าจะประมาณ10ตัวเนาะที่เหลือก็จะเป็นปลากดหมดเลย
กดมาเลย
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่คะกันไปค่ะ
ใช่ใช่